สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่ติ๊กสิพาพี่น้องมาแต่งเค้กดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้า ดอกกุหลาบต้นสีชมพูเนาะค่ะเนาะ พี่ติ๊กจะใส่เค้กอ่าสี่เหลี่ยมเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ พี่ติ๊กก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็จะเอาบัตเตอร์ครีมเนาะจ้าเนาะ บัตเตอร์ครีมมาวางไว้ให้เป็นฐานดอกไม้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นฐานดอกไม้ มื้อนี้พี่ติ๊กสิพาแต่งแบบบ่เรียบบ่เนียนค่ะพี่น้อง แบบว่าไอเดียแบบแบบนี้สำหรับแบบแบบว่าผู้ใดที่ปาดเนื้อเค้กอ่าเนื้อเค้กบ่เรียบเนาะค่ะเนาะ พี่น้องสามารถเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะจ้า จ้าหลังจากนั้นเนาะจ้าพี่ติ๊กจะใส่สีเขียวค่ะพี่น้อง มาอ่ามาปาดอ่าเนื้อเค้กอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องเฮ็ดเฉพาะด้านขอบๆมันเนาะค่ะเนาะแบบว่าบ่ต้องให้มันแบบเป็นแบบว่าแบบสีมันเสมอกันก็ได้เนาะค่ะให้มันเป็นแบบว่าไป เข้มแหน่อ่อนแหน่เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กจะใส่อ่าสีเขียวเนาะค่ะดอตแล้วพี่ติ๊กจะใส่สปาตูลาขีดขึ้นค่ะพี่น้อง ให้มันเป็นลายแบบนี้ค่ะขีดขึ้นคือกับเป็นใบไม้นี่จ้ะ ดอตสีเขียวไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ขีดขึ้นขีดขึ้นเฮ็ดเป็นลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะพาเฮ็ดแบบเค้กบ่เรียบบ่เนียนค่ะพี่น้องแต่ว่าออกมาแล้วสวยนะจ้า หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่ติ๊กก็จะเฮ็ดขอบสีเขียวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็จะ ทำเป็นดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนๆค่ะพี่น้อง เค้กนี้พี่ติ๊กจะเน้นแต่ดอกกุหลาบอย่างเดียวเด้อจ้าแบบว่าจะเฮ็ดแต่ดอกกุหลาบอย่างเดียว โทนสีชมพูเบิดเลยจ้า หลังจากทำดอกกุหลาบเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่ติ๊กก็ก็จะใส่อ่าสีเขียวอ่อนๆแล้วค่ะพี่น้องสีเขียวแบบว่าพี่ติ๊กบ่ผสมคักผสมกับสีขาวแบบว่ามันออกเขียวออกขาวแน่เนาะค่ะเนาะ พี่ติ๊กจะมาบีบให้เป็นใบค่ะพี่น้อง พี่ติ๊กจะใส่อ่าหัวทิปเบอร์เจ็ดสิบเก้าจ้า พี่ติ๊กจะมาบีบให้เป็นใบมันค่ะพี่น้อง พี่ติ๊กบ่ใส่อันใบใหญ่เด้อค่ะ พี่ติ๊กจะใส่ใบน้อยเนาะค่ะเนาะเป็นไดคะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องสีนี่ แบบว่าขอบมันน่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ พี่ติ๊กบ่เฮ็ดเรียบเนียนพี่น้อง มันคลาสสิกดีค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าผลงานออกมางามก็พอใจแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละที่พี่ติ๊กว่าแต่งเค้กบ่เรียบบ่เนียน มันก็จะสวยค่ะพี่น้อง นี่จ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่ติ๊กค่ะพี่น้อง